หลายคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแมวถึงชอบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกล่อง หรือบางตัวเนี่ยบอกว่าชอบยัดตัวเองเข้าไปอยู่ในถุงพลาสติก วันนี้เรามีคำตอบมาให้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Why แซ่ด วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาไขคำตอบร่วมกันค่ะ หลังจากที่หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้านายของเราหรือว่าเหล่าทาสแมวเนี่ยสงสัยบอกว่าแมวทำไมถึงชอบเอาตัวเองไปอยู่ในกล่อง บางตัวเนี่ยชอบไปอยู่ตามจุดที่เป็นสี่เหลี่ยมต่างๆอะนะคะ วันนี้เรามีคำตอบจากทางนักวิจัยที่ชื่อว่ากาเบลล่าสมิธ นักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยสัตวแพทย์กรุงเวียนนานะคะ ก็มีการทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งเขาให้คำตอบมาบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันมาจากความต้องการของสัตว์เอง โดยที่แมวเนี่ยจะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหรู้สึกสบาย รู้สึกไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าตัวกล่องสี่เหลี่ยมนี้พอเอาตัวเองยัดเข้าไปปุ๊บจะรู้สึกว่ารอบด้านของตัวเองเนี่ยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังเลย เพราะว่าตัวเองอยู่ในนั้นมันเต็มแล้ว แล้วก็สามารถเล็งเป้าหมายหรือว่ามองคนอื่นได้บอกว่าป้องกันไม่ให้ใครเนี่ยมาโจมตีตัวเองได้ ที่สำคัญนะคะ แมวบอกว่ากล่องเนี่ยเปรียบเสมือน safe zone ของตัวเองด้วย อยู่ในนี้แล้วบางทีเนี่ยไม่อยากให้ใครมากวน ไม่อยากให้ใครมายุ่งอยากจะนอนแล้วอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะคะ
นะคะ
ก็คือแมวเนี่ยชอบคิดว่าถ้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกล่องแล้ว คนอื่นจะมองไม่เห็นนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสังเกตไหมว่าเวลาแมวที่ชอบเอาตัวเองไปซ่อนหลังม่าน เอาตัวเองไปซ่อนหลังโซฟา หรือบางทีเอาตัวเองไปซ่อนอยู่ในกล่องแล้วก็แอบมองคนอื่นอยู่ไกลๆจะเอ้ย คนอื่นไม่เห็นเราแน่เลย จริงๆแล้วทุกคนเห็นหมดเลยนะคะ แต่ว่าแมวเนี่ยคิดไปเองว่าคนอื่นมองไม่เห็นถ้าตัวเองเนี่ยเอาตัวเองไปซ่อนอยู่ในกล่องนั่นเองค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะเจอพฤติกรรมนี้กับแมวที่เพิ่งเก็บมาเลี้ยงหรือว่าแมวจรจัดนั่นเองค่ะ ซึ่งแมวเนี่ยอาจจะใช้เวลาพฤติกรรมในการปรับตัวที่ว่าอยู่ดีๆก็เอ๊ะเรามีเจ้าของแล้วหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ ถึงพยายามที่จะหา safe zone หรือว่าหาพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง ซึ่งนี่ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานวิจัยนะที่ออกมายืนยันพฤติกรรมของแมว เกี่ยวกับการที่แมวเนี่ยทำไมถึงชอบเข้าไปอยู่ในกล่อง บางคนซื้อของเล่นมาให้เต็มเลยนะคะ แต่ว่าน้องแมวบอกไม่ชอบจ้ะ เจ้าทาสทั้งหลาย ฉันไม่ชอบนะจ๊ะ ฉันชอบเข้าไปอยู่ในกล่อง ชอบไปเล่นถุง ชอบไปเล่นบับเบิ้ล ชอบไปเล่นอะไรต่างๆที่เราไม่ได้ซื้อมาให้ ทาสแมวหลายคนอาจจะเข้าใจนะคะ ซึ่งนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวยืนยันเกี่ยวกับพฤติกรรมนะคะว่าเพราะอะไรแมวถึงชอบเข้าไปอยู่ในกล่อง แล้วก็ใครที่สงสัยอะไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะว่าเจ้านายของคุณหรือว่าเหล่าแมวทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านของคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ไหม มาแชร์พฤติกรรมของแมวที่บ้านคุณกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Newgen Today นี้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามพรสวรรค์จารุพันธ์ในเพจ Facebook ด้วยนะคะ ในครั้งหน้าป๊อปปี้จะมาไขคำตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ